Yeah, this is what I want. ไปตามรอยแบบว่าเงาพี่จีซูที่ เขาก็ยังวิ่งอยู่ แต่ว่าพึ่งคงไม่ทำ
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
จริงๆนะ เออ ไปไปไปแล้วพึ่งก็แบบ Lisa พึ่งขอด้วยได้ไหม พึ่งไม่รู้พึ่งพูดอะไรพึ่งพูด
รัก Lisa มาก
เยอะชิบหายทำไมไม่ให้ Lisa กอดวะ ข่าวคือทุกคนเศร้ามากๆ พอดีว่าเลยความเดทนั้นไปนานแล้วเซ็ง วันนี้เราจะพาไปจุดๆทุกคน ก็คือตรงบาเล่โรยัล
เรียกว่าจุดๆเหรอ
เออ แท่งๆจุดๆ
ตุ่ม
ตุ่มๆ วันนี้ถึงแต่งตัวล่อแค่ไหน ไม่มีอะไรเลย วันนี้เรามาตัวเปล่ากับกระเป๋าเป้หนึ่งใบ นี่นะคะ ถึงแล้ว อันนี้ก็อยู่ใน Emily in Paris เฮ้ย สวยมาก ตุ่มๆ สวยมาก Yeah, this is what I want. ทุกคนคืออยากให้ดูตุ่ม เฮ้ย ตุ่มลึกมาก ตุ่มแบบตุ่มลึกแบบลึกมาก ทุกคนลองดู เชี่ย ถ้าเกิดตกลงไปอะกระดูกหักนะ ดูดิ Palace Royal Garden ตรงน้องตุ่มนั้นเสร็จนะคะ ขอโทษ เรียกไม่เป็นเว้ย เสร็จปุ๊บ ก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นมุมเลิศ ใครแบบมานอนโรงแรมแถวเนี้ย ทุกคนก็สามารถที่จะมาหาทำแบบว่า วิ่งตอนเช้าแบบI'm born here แบบ local อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพึ่งคงไม่ทำ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะพามาคาเฟ่คิซึเนะเลย ซึ่งอยู่ในสวน Jardin Palais Royal นะคะ ก็เนี่ย มากินได้เลย โรงแรมนี้พี่พลอยก็คือแนะนำบอกว่า แกต้องไปทำเว้ย มันเก๋ นี่ พี่พลอยให้สมุดมาด้วย นางก็คือเขียนให้อะ แต่สมุดเนี้ยปื้มแปะสติกเกอร์เอง น่ารักไหม น่ารัก ใดๆ ใดๆ เน่ นางก็บอกว่า La Venue จริงๆมันคือ Hotel Cos อีกมุมนางแบบชอบไปกินเก๋ๆเนี่ย นางก็คือจะเขียนให้ วันนี้มาแล้วนะ อร่อยทุกอย่างเลย แนะนำมาร้านนี้ อร่อยจริง เธอเดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ spot ต่อไปก็คือ Jardin des Tuileries นะคะ ซึ่งที่เนี่ยก็คือที่ชาว Blink เจอจีซูค่ะ ตอน Paris Fashion Week นะ เดี๋ยวเราจะพาไปตามรอยค่ะ ไปตามรอยแบบว่าเงาพี่จีซูที่เขาเคยเหยียบ ลืมสอน vocabulary อุ้ย
หวีผม
อุ้ย
หวี
อุ้ยก็คือใช่ ไม่ใช่ก็คือ non non เราจะชิมมะม่วงให้กินนะ มะม่วงอร่อยมาก รสชาติเหมือนมะม่วงกวนอะ
ไอ้มะม่วงกวนเลยเหรอ
อ้าวมะม่วงกวนแปลว่าอร่อยนะเว้ย noisette สักอย่าง เป็นถั่วถั่วทุกคน อันนี้รสชาติเหมือนกินนะเนี่ย Ferrero Rocher เดี๋ยวชิมคาราเมลให้
อร่อยมากอันเนี้ย ที่มัน
อร่อยรสชาติเหมือนลูกอม
อันนี้
ลูกอมห่อสีครีมครีมอะที่เราเคยกินอะเคยกินนะ แล้วก็อันนี้เป็นโยเกิร์ต
ไม่ไหว
โยเกิร์ตก็อร่อย อร่อย อร่อยมาก และอันนี้ถือว่าผ่านค่ะ เจอปื้มให้ดาว เมื่อกี้ไปร้านร้านหนึ่งมา นึกว่าจะมีหมีแบบเต็มไปหมดเลย แล้วเป็นยังไง หมีกลับบ้าน เขาก็คงทำ marketing เหมือนแบบเป็นหมีมานั่งหน้าร้านเพื่อแบบดึงดูดความสนใจ เช่นปื้มเป็นต้น แล้วปื้มก็อยากไปมากเลยร้านนี้แบบโห คิดแล้วแหละว่า ฉันจะต้อง F ชุดหมี ซึ่ง F แล้วเพื่อไปถ่ายกับร้านนี้เฮ้ยเซ็ง คนเห็นไหมว่าจะมีเหมือนประตูชัยเล็กๆอีกหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวไว้ปื้มจะเล่าเรื่องประตูชัยให้ทุกคนฟัง ไว้เล่าตอนที่ปื้มพาทุกคนไป Arc de triomphe นะ มาชมบรรยากาศแบบพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ปื้มก็รู้สึกว่าชิลดีแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ คิดว่าถ้าเกิดมาเดทอะไรเงี้ย <laughs> ก็คงอยากจะมานั่งแถวเนี้ยเพราะมันสวยมากๆ แต่พอดีว่าเลยความเดทนั้นไปนานแล้ว เขาวิ่งมาหลายนาทีแล้วอะทุกคน เราวิ่งกันแบบจริงจังอะเราวิ่งกันนานแล้ว
แค่อยากรู้ว่าที่วิ่งคือเขาวนมาแล้วหรือว่าเป็นเซตใหม่
ไม่เพิ่งมาเสร็จใหม่
จริงเหรอแสดงว่าเยอะมากนะ
ใช่ ตอนนี้นะคะอยู่ที่คาเฟ่เดลาเปนะคะ ร้านเนี้ยก็คือฮารุฮารามาก
อันนี้คือ fish and chips นะคะไม่ใช่กล้วยทอด
ก็อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็คือ
อะไรอะ
แซลมอนกินกับอันนี้ก็จะเป็นอะไรครีมชีสแล้วก็ใส่ดิวด้วย กินข้าวกัน
ก่อนจะพาไปเที่ยว spot ต่อไปนะคะ ขอมาเล่าความประทับใจความดีใจของวันนี้ก่อน วันนี้ทุกคนคือเป็นวันมาราธอนอะฝรั่งเศสอะชอบมีจัดวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ charity เพื่ออะไรใดๆ แล้วเหมือนปีที่แล้วอะเขาควรที่จะจัดช่วงประมาณ April อะเขาก็postpone มาตลอดเพราะว่าเรื่องโควิดใช่ปะ
อืม
เออแล้วเขาก็มาจัดวันนี้ La Place de la Vendôme เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งใน list ที่แบบจะต้องไปถ่ายอยู่แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะ มันอยู่ใน scene ของ Emily in Paris ด้วย คือมันยังไงมันเป็น spot แบบ tourist spot ที่ก็เลยคิดว่าเออวันนี้ปื้มจะตั้งใจเก็บฟุตนั้นอะมาถ่ายให้ แล้วทุกคนคงงงใช่ป่ะว่าปื้มเจอได้ไง <laughs> คือแบบ <laughs> เห็นแม่ Lisa ก็คือรู้อะแล้วคือแบบมากับกะสองคนนะคะ เป็นคนเกาหลี แล้วบังเอิญเจอคนฝรั่งเศสด้วย เขาอะมีอัลบั้ม Lisa แล้วเขามีปากกาเสร็จสรรพเลย คือตอนแรกปื้มอยู่ไกลปื้มเห็นเขาวิ่งไปแล้วเขาแบบวิ่งไปให้ขอแบบขอให้เขาเซ็นอะปื้มก็แบบเอาไงดีวะเอาไงดีวะไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าเข้าใกล้เออไปไปไปแล้วปื้มก็แบบ Lisa ปื้มขอด้วยได้ไหมเขาก็เลยแบบได้สิ
มีแต่ปากกาธรรมดาซึ่งอันเนี้ยเซ็นไม่ได้
ปื้มมีแต่ปากกาแบบปากกาธรรมดาจริงๆอะแล้วเขาก็เซ็นให้ปื้มแล้วปื้มก็ดีใจมากแล้วปื้มจำไม่ได้ว่าปื้มพูดอะไรด้วยซ้ำอะ No don't รักมากมากเลยไปตามหลายที่มากๆไปเพื่อ Lisa เลยจริงๆ
ตอนที่เห็นโชว์หนูที่แบบ ใส่
จำได้เหรอ
ที่โชว์หนูตอนคอ
ใช่ใช่ใช่ แล้วเขาบอกว่าเออเขาจำได้แบบที่วิดีโอพอไซใช่ไหมที่แบบโชว์วิดีโอให้ Lisa ดูใช่ไหมที่ใส่ชุดแบบลูลู เออปื้มก็แบบยิ่งประทับใจว่าเฮ้ยเขาจำปื้มได้ด้วยเหรอ คือเขาน่ารักมากๆจริง ๆ แล้วปื้มก็แบบคือปื้มไม่ได้ expect ว่าแบบปื้มไม่กล้าไปแตะตัวเขาสักนิดเดียวใช่ไหมเขา
ฉันยืนไกลมากเลย
แล้วเขาก็มากอดปื้ม แล้วปื้มก็ดีใจมากเลย นายนายทำไมไม่ให้ Lisa กอดวะ
มองไม่เห็นว่าจริงๆเพิ่งมาเห็นในรูป
ปื้มว่าวันเนี้ยที่ปื้มเจอ Lisa ได้อะคือต้องขอบคุณมาราธอนนะทุกคน อ๋อ แล้วก็แม่ของ Lisa น่ารักมากๆ คุณแม่เขาก็บอกว่าเออหนูมาเที่ยวเหรอ ก็แบบค่ะมาเที่ยวค่ะ แล้วก็แบบ ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอปื้มไม่รู้ปื้มพูดอะไรปื้มพูดเยอะชิบหายปื้มก็บอกว่าเออหนูรัก
รัก Lisa มาก
Lisa มากเลยค่ะ หนูจะ support เขาเยอะๆมากๆเลยนะคะก็บอก Lisa ว่าเออปื้มอยากตามไป support Lisa นะ แบบทุกที่ที่ปื้มไป ตอนแรกอะการ์ดไม่ให้ คือปกติแล้วการ์ดไม่ให้อยู่แล้วเนาะ ในเรื่องของการเซ็นหรือว่าการเดินผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ Lisa เขาเป็นคนน่ารักจริงๆค่ะ เขาก็บอกว่าได้ได้มาสิมาสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เซ็นให้ทรายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุย มันเป็นช่วงเวลา moment ที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็บอกปื้มว่าเที่ยวให้สนุกนะคะปื้มก็แบบ <sighs> อยากตาย คือตั้งแต่ต้นทริปโดนขโมยหรืออะไร คือมันทดแทนไปหมดแล้วกับวันเนี้ย ไม่คิดว่า ชีวิตนี้จะได้เจอเขาแบบนี้เนาะปื้มก็จะพยายาม support เขาให้เยอะที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งทำได้ปื้มรู้สึกว่าเขาคือความสุขของปื้มอะ รัก Lisa มากเลย ประมาณนี้ปื้มมาเล่าความรู้สึกของปื้มนะ แล้วก็ moment เก็บมาฝากทุกๆคนนะคะ ปาเดี๋ยวปื้มจะพาไปสะพานนะคะ ชื่อว่า Pont Alexandre Trois trois
ทั่ว
trois แปลว่าสาม un deux trois quatre cinq six sept huit neuf dix เอาเหอะลืมไปหมดแล้ว <laughs> ไปค่ะ
Bad luck, bad day. What should I do? Bad luck, bad day. What should I do?
ดูดิเห็นปะ เขาก็ยังวิ่งอยู่ คนที่เป็นแบบนี่เห็นปะพ่อเขาไปวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชูป้าย ปื้มเห็นพ่อลูกคู่หนึ่งคือน่ารักมาก เขาก็คือรออัดวิดีโอพ่อเขาอะแล้วก็พอพ่อเขาเดินผ่านเขาก็แท็กมือกับพ่อเขา แล้วก็พ่อเขาก็วิ่ง
แต่แม่เพิ่งบอกว่าเขามารอแฟน
อ๋อพ่อ เมื่อกี้ปื้มได้ยินแล้วแหละ เด็กเขาอ่านว่าอเล็กซงขัว โอเค ก็รู้แล้ว เราจะได้เลิกเถียงกันว่ามันอ่านว่าอะไรวะปื้มว่ามันอ่านอเล็กซงขัว คือ DRE อ่ะ ข้างหลังอ่ะ มันไม่ต้องอ่านไม่ต้องออกเสียง
ใช่ไหมอเล็ก
ใช่
AN ก็อ่านเป็นองไหม
ใช่ เออสอนนี่ก็
อเล็ก อเล็กซอง
AN ก็คือออง อย่างเช่น ตอง เราก็แค่เอาตัวข้างหน้าไปผสมกับออง แต่ถ้าเกิดมี accent aigu แบบข้างๆอย่างเงี้ยมันจะอ่านว่าเอ เช่น คาเฟ่ แต่ถ้าเกิดเป็น accent grave ตรงเนี้ย
โอ้คอเป็นไรคอเป็นไร
grave มันก็จะเป็นสระแอค่ะ พามากินไอติมที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในฝรั่งเศสนะคะ ตั้งแต่ปี 1954 เลยนะคะ เขาบอกว่าด้วยความที่ว่ามันนมนานมามากๆอะทำให้ที่เนี่ยก็คือเป็นที่เลื่องลือมานานแล้ว วันนี้นะคะปื้มสั่งกับพี่แพทสั่งคือกินรสเดียวกันเป็น salted caramel นะคะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมข้างบน แล้วก็มีแผ่นเหมือนแผ่นทุยอะไรสักอย่างอะเอออยู่ข้างบนนะคะ
เขาบอกเป็นไอติมที่อร่อยที่สุดในฝรั่งเศสนะ ทำไมไม่ชอบหรอ
แล้วแต่คน แต่ปื้มว่ามันหวานไปอะ
ยังไงขอชิมหน่อย ชองอันนี้มันคือชองจีไหมไม่ใช่วิปครีมนะก็คือ ครีมผสม icing มันก็เลยจะเพิ่มความหวานนะซึ่งเขาจะต้องทำเป็นแบบ
อืม
overnight ถึงจะมาวิปได้อะ อร่อยอ่ะ
หรอ
นี้มันอาจจะเก่าแก่ไง
หรอ
อืม
อร่อยเหรอเขาไม่ค่อยชอบอ่ะ เห็นไหมปื้มรีวิวเรียวไหมปื้มว่ามันแล้วแต่คนแต่ถ้าเกิดอยากที่จะมากินอยากที่จะมารู้อ่ะเอ้ยว่ามันเป็นยังไงแล้วมันเป็นไอติมที่แบบมีมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะมานะเหมือนบางทีเราก็ อาจจะไม่ได้ ชอบไปหมดทุกอย่างก็ได้ดังนั้นไม่ลองก็จะไม่รู้ ความดังของเขาเห็นปะทุกร้านก็จะมีเขียนคำว่า เบอร์ตีลง เบอร์ตีลง อีเห็นปะ
ได้
เออเห็นปะป้ายเล็กๆดังมากจริงๆคิวยาวมาก
คือมีร้านอ่ะมีสองฝั่งก็คือเป็นฝั่งหนึ่งนั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบ take away
ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้นะคะไปนอตเทอร์ดัม
ใช่ก็คือออกจากร้านใช่ไหมคะเลี้ยวซ้ายเดินตรงไปเลย
นอต ดัม ทุกคนที่มาเนี่ยต้องไปเหยียบตรงกม.0
อือฮึ
ซึ่งอีตรงกม.0เนี่ยมันมีความเชื่อไว้ว่าถ้าเกิดใครได้ไปเหยียบก็จะได้กลับมาอีกรอบนึง
ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยนอเทอร์ดามตั้งแต่ที่ตอนนั้นปีไหนที่เขามีข่าวไฟไหม้อะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ยังปิดปรับปรุงอยู่นะยังไม่ให้เข้าข้างใน
ใช่เฮ้ยแต่ตอนนั้นที่ปื้มมาตอนปื้มแบบประมาณ15เออเขาก็ปิดปรับปรุงเหมือนกัน <laughs> เออคือแบบปื้มไม่เคยเห็นนอตเทอร์ดัมแบบเต็มๆสักอันเลย
เหรอ
ปิดซ่อมปรับปรุงแบบจริงจังเลยทุกคนเพราะว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะ damage แบบ เสียหายแบบเยอะมากๆเลยปิดหมดเลย เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสด้วยเป็นอะไรที่ใครมาปารีสก็ต้องมานอเทอร์ดาม
ตอนนั้นทำไมไฟไหม้นะ
เออจำไม่ได้แล้วว่าทำไมไฟไหม้เนาะ
อุ๊ยแต่ข่าวเศร้ามากตอนนั้นอะ
แต่แบบข่าวคือทุกคนเศร้ามากๆนะทุกคนเศร้าจริงๆเพราะว่านอเทอร์ดามเนี่ยคือมีอายุแบบ100
ใช่ใช่
กว่าปีแล้วอะ จริงจังจริงจังดูดิกระจกแบบกระจกคือดำหมดเลยอะ
เนี่ยเขามีภาพให้ดูข้างในนะ
เนี่ยนะเขายังมีภาพให้ดูข้างในอยู่ว่า
เนี่ยซากปรักหักพังเนี่ยที่ล้มเนี่ย
เออ
สวนนะคะคือจะอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าโบสถ์เลยนะแต่เราเข้าไปไม่ได้เขาปิด
อืมใช่ตรงข้างหน้าโบสถ์เลยตรงนั้นอะ บรรยากาศรอบๆนะคะใกล้ๆนอเทอร์ดามนะคะแต่ก่อนเคยครึกครื้นปื้มเชื่อว่าถ้านอเทอร์ดามสร้างเสร็จก็จะกลับมาครึกครื้นอีกทีหนึ่ง
อันนี้อยู่ที่ Hotel de Ville
Hotel de Ville ที่นี่
แต่วันนี้เขาปิดนะคะวันอาทิตย์
ใช่ ถ้าเกิดไม่รู้จะทำอะไรก็มาก็ได้เพราะว่าปื้มก็คือไปกินไอติมไปนอเทอร์ดามแล้วก็เดินมาเดินนี่ก็คือไม่ได้นั่งรถไฟเลยเดินเล่นมาเรื่อยๆ
ร้านนี้นะคะคือร้านที่เมื่อวานอ่ะวันเสาร์อ่ะเรามาถึงแล้วแล้วคิวยาวแบบยาวที่ไปถึงกลางซอยแล้วคือในซอยก็คือเดินไปร้านไหนอ่ะอาหารญี่ปุ่นก็คือ แน่นทุกร้านแพทก็เลยบอกว่าแพทขอมาเหอะอยากรู้อ่ะอยากรู้จริงๆบรรยากาศดีมากเลยเหมือนอยู่ในตลาดปลา
แล้วคือ บรรยากาศดีมากทุกคนเหมือนอยู่ในซึกิจิ market จริงๆนะ
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยเพราะว่าทุกอย่างแบบ
เหมือนมากทุกคนรู้ป่ะปุ้มเข้าห้องน้ำคือแบบทุกอย่างคือเหมือนหมดเลยแล้ว
จริงเหรอ แพทชอบมากเพราะว่ามันเหมือนกับอยู่ในตลาดปลาซึ่งไม่เปียก
สุดยอดร้านนี้ก็คืออยากให้ทุกคนมามากๆเพราะว่าร้านเนี้ยใกล้ๆกับลูฟร์ใกล้ๆกับไอ้ตุ่มๆอ่ะว่าย่านเนี้ยเป็นย่าน
ที่
Japanese ก็จะมีอาหารญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะมีร้านชาบูมีร้านชานมไข่มุก ปื้มไม่ค่อยชอบอันนี้ Sardine Marinade อันเนี้ยไม่ recommend เพราะว่าก้างเยอะมากส่วนอันนี้โอเค เดี๋ยวมาชิมอันนี้นะคะว่าโอเคไหม
อร่อยไหม
อร่อย อันนี้อร่อย โอเควันนี้นะคะปื้มก็พามา Jardin du Luxembourg เหมือนเป็นสวนแหละที่ทุกคนมานั่งกันเป็นสวนที่สวยมากๆอะทุกคนแล้วก็อยู่ในซีน Emily in Paris ด้วย Sorry, how to pronounce this restaurant? Régis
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 Huîtrerie.
Huîtrerie.
Huîtrerie. It's hard.
Huître.
<laughs>
It's hard to
You have too many R and <laughs>
yeah, it's hard. <laughs> Lundi, Monday or to Vendredi เปิดเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งแล้วก็6 โมงครึ่งถึง4 ทุ่มครึ่งนะคะ Huître แปลว่าหอย จะอ้วก เปื้อนจะอ้วก
กินหอยเยอะ
กินหอยเยอะเกิน แล้วลมมันขึ้นอ่ะทุกคน
เหนื่อย
โอเควันนี้เราจะพาไป Arc de Triomphe ซึ่ง Arc de Triomphe ของฝรั่งเศสเพื่อนสนิทปื้มเข้าทีปเล่าให้ฟังว่ามีทั้งหมด3ประตูชัย อันแรกจะอยู่ข้างๆลูฟร์อันที่2ก็จะเป็น Arc de Triomphe อันนี้ อันที่3จะอยู่ La Défense ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นเส้นตรงอ่ะทุกคนแต่ก่อนไปอันที่3มันจะมีแม่น้ำแซนใช่ปะเหมือนเขาแค่อยากจะสื่อว่า โลกเก่าไปสู่โลกใหม่ดังนั้นเห็นป่ะ Arc de Triomphe อันที่3เนี่ยก็จะมีความ modern มีความใหญ่แล้วก็ถนนเส้นนี้เป็นถนนชองเซลิเซ่นะคะก็จะมีหลากหลายแบรนด์มาให้
วันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
ช้อปปิ้งแล้วก็วันนี้ก็คนเยอะมากอุ้ยดูแมคโดนัลล์ที่นี่ดิ สวยนะ
ว่า
นั่น Arc de Triomphe ทุกคนอยากเล่าให้ฟังถึง Arc de Triomphe นะคะ ที่ตอนนั้นโดน wrap เนาะคือเกิดมาจากแนวคิดของศิลปิน 2 คนนะคะคริสโตกับชองโคนะคะ เป็น2สามีภรรยา เหมือนเขาจะสร้าง art piece พวกแบบว่าแบบสิ่งของสาธารณะที่โดน wrap แต่ว่าเขาอ่ะก็คือเสียชีวิตก่อนที่จะได้เห็นผลงานของเขา แต่ว่าเหมือนทีมงานของเขาอ่ะก็ achieve their goal ให้สำเร็จนะคะ ถนนนะคะที่เราจะพาไปต่อไปนะคะ ก็คือเส้น L'Avenue ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากซองเซลิเซ่นะคะซองเอลิเซ่เนี่ยมันก็จะเป็นถนนแบรนด์ใช่ปะแต่อันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนซอยที่มีแบรนด์อีกทีนึง เราก็จะไปดูเซลีน การเจอ Lisa เป็นเหตุที่ทำให้ต้องมาดูกางเกงยีนนะคะ มากินเคฟนะคะ ที่โทคาเดโฮ มานี่ยังไม่เห็นหอไอเฟลชัดๆเลยที่แบบตอนเปิดไฟ2 ทุ่ม ดังนั้นวันนี้ก็มาเห็นไฟซะหน่อย เปิ้ลมาคือมา spot เดิมนะคะ ตรงโทคาเดโฮก็คือเดินจากตรงนั้นแล้วก็ลงบันไดมานะคะจะเป็น spot นี้ค่ะ ซึ่งเป็น spot ที่โล่งมากแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณทุ่มกว่ามั้งคะ แล้วก็ไฟมาแล้วสวยมากๆเลยค่ะ คุ้มแล้วที่มาดูวิวนี้ วันนี้เราจะพาไปดิสนีย์แลนด์แอมกราดน่ารักมากทุกคนเรามาช่วงฮาโลวีนพี่แพรเขาอยากไปเล่นเครื่องเล่น ไม่น่ากลัวหรอก ไม่เห็นมีใครกรี๊ดเลยสักคนบอนยอ